สวัสดีครับผม ครรคิตคนภูเวียงครับ มื้อนี้ ครรคิตคนภูเวียงสิพา มาไหว้ หลวงพ่อรวยวัด ตะโกนะครับผม แถวอยุธยาครับ นี่ครับ ลานจอดรถก็จอดไว้แล้วครับเนี่ย นะครับรถเต็มเลยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งภายในครับ ว่าภายใน จะเป็นยังไงครั้งแรกครับครั้งแรกที่มาครับผม เอาพี่น้อง นี่ครับ เข้ามาเขต ภายในครับ วัดตะโกครับพี่น้อง <laughs> โอ้คนหลายครับพี่น้องมาเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่ได้มา วัดตะโก มาไหว้ สักการะสังขารหลวงพ่อรวยครับผม
ไปโน่นก่อนก็ได้นะคะ
มือมือ
ข้าพเจ้ามีใจ เด้อ
สาธุ นี่ภายในโบสถ์นะพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ได้ออกมานอกโบสถ์แล้วครับเนี่ย มาบริเวณ บริเวณ ภายในครับ บริเวณวัด วัดตะโกพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวให้ผ้ายางเบิ่งรอบๆครับภายในวัด นี่ครับภายในบริเวณวัดครับพี่น้อง เอากลับมาเบิ่งพร้อมกันแล้วครับ เบิ่งน้ำกัน ผู้บ่ได้มา ครับ ตรงนี้จะเป็นโลงแก้วที่ไว้สังขาร หลวงพ่อรวยนะครับนี่ นี่ครับจะตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับ ข้างหน้านี้ถ่ายบ่ทันได้ครับคนหลายครับเลยมาถ่ายข้างๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง อันนี้จะถ่ายมุมสูงพี่น้อง รอบๆวัดนะครับ วัดหลวง พ่อรวยนะครับ อันนี้จะเป็นบนชั้นสอง ของเจดีย์พี่น้อง ไป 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 ตอนนี้ออกจากภายในเจดีย์แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ศาลาลอยน้ำพี่น้อง ภายในวัดตะโกครับ
แม่เรา เป็นหัวใจดีโอ้ย มันไม่ร้อนหรอวะ
ได้เลยพี่ ครับ นี่เป็นวัตถุมงคลของหลวง พ่อรวยนะครับ
แต่ถ้าอย่างอื่น
นะครับ รุ่นนี้จะทันหลวงพ่อรวยนะครับ ปีปีหกศูนย์ รุ่นสุดท้ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมต้นปี
นะครับรุ่นนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อ รวยรุ่นสุดท้ายนะครับ ปีหกศูนย์ รุ่นนี้จะเป็นประสบการณ์มีประสบการณ์นะครับ รถไฟชนกันกับรถบัส
ในตัวเมือง
นะครับ
มันถูกจังไม่เอามาเป็น
มีเหรียญ
ก้อน
เดี๋ยวมีโลกมีโชคมีลาภเดี๋ยวให้กลับมาอีกที
จะได้ จะได้ไปแขวนก้อน
องค์นี้เท่าไหร่พี่
ไป น่าสะสมครับ เหรียญไม่ แพงครับ เหรียญละร้อย รุ่นใหม่
ยายเอามาให้แกด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับนะครับ กลับแล้วก็ ดูทีว่าเราจะไปวัดไหนนะครับเนี่ย เวลายังมีนะครับ นี่เราจะออกจากบริเวณวัดแล้วนะครับ น้อง ตอนนี้เขาออกจากวัดตะโกนะครับ หลวงพ่อรวยเขาก็มาหอดวัด วัดเจดีย์หอยนะครับ อยู่ลาดหลุมแก้ว นี่ครับ นี่คือวัดเจดีย์หอยที่ จะสร้าง เจดีย์ด้วยเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอย นางรมครับ นี่ครับ พี่น้อง กำลังสร้างฐาน ฐานขึ้นมาครับ เป็น เป็นหอยครับ เปลือกหอย เปลือกหอย ที่เพิ่นขุดพ่อมาครับ ตามประวัติ นี่ครับผม ทางนี้จะเป็นโบสถ์ครับ นี่นะครับ เปลือกหอยที่ได้มานี่ เปลือกหอย เปลือกหอยได้มา มาจากนี่นะครับ นี่ครับ
สัพพวทาตามนะ
แต่ก่อน หลวงพ่อเพิ่น
อิมานิ
นิมิต
มะยังพันเต
นิมิตเห็นเปลือกหอยพี่น้อง
สังฆทานานิ
ก็เลยได้มาขุดเปลือกหอยอยู่ในบ่อ
ภิกขุสังฆสะ
บ่อนี่แหละครับเปลือกหอยเอาขึ้นมา
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
ถ้าประวัติเป็นอย่างไรถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
ประวัติของ
สังฆทานานิ
วัดเจดีย์หอยแต่ว่าก็พ่อได้ถาม
สัพปริวารานิ
แม่ค้าแถวนี้เบิ่งครับว่าประวัติเพิ่นมาจั่งใด
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ รุ่งเรือง ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พี่น้อง นี่จะเป็นเปลือกหอยครับ
ตลอดทิศกาลนานเทอญ
นี่ครับ เปลือกหอย
สา ธ
อายุ ร่วม หลายปีแล้วครับเนี่ยบ่กล้าฟันธงบ่ได้ว่าอายุร่วม จากปีเป็นเปลือกหอยนางรมครับเนี่ย โบราณ เป็นล้านๆชิ้นพี่น้องเอ้ย นี่ครับก็ ขึ้นมาเป็นเจดีย์ต้องใส่เปลือกหอยเป็นล้านๆแล้วครับ
ยะถาวาริมหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
นี่สร้างมาหลายปีแล้วได้ครับเนี่ย เจดีย์หอยครับนี่ครับ สร้างมาได้ได้เฉพาะฐานครับ ใส่หอดขึ้นยอด ใช้เวลา หลายปีแล้วครับเนี่ย
สุขายะ ข้าแต่
มื้อนี้ตลาด
ผู้เจริญ
จะเป็นตลาดบ้านๆครับ ในวัดเดี๋ยว สิพาย่างไปเบิ่งครับว่าเพิ่นขายยังไง
สังฆทาน จตุปัจจัย ดอกไม้
ครับ พี่น้อง ตลาดภายใน วัดครับ ขายผัก แบบ ชาวบ้านเอามาขายครับ
เลือกเอาเลย
ม่วง
อันนี้มะม่วงมะม่วงอะไรคะ
มะม่วงแก้วขมิ้นแก้วเหลือง
ใครซื้อมะม่วงยังวะ
เลือกได้พี่ ไม่ซื้อไม่ว่าเลือกชิมก่อนเลย
ของคุณพ่อป่าลอยฟ้าสร้าง
ชิมแล้วชิมอีกได้เอาน้อยๆเท่าไหร่ก็ขายหมดค่ะมีโชคอย่างเดียวโลละยี่สิบอันนี้สามสิบบาทเดี๋ยวแถมให้ทีหลังได้ค่ะ
นี่มันไหม ชิมดูไหม
แก้วบ้านเราเลยแก้วเหลือง
ฮะ
อ๋อแก้วเหลือง
แก้วขมิ้นไง
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาตำบ่
แม่ค้ามี
ตำเรากับฟัน
พี่นะ
จ๋า
แก้วไหมพี่น้อง นี่แก้วขมิ้นครับเนี่ย
หอยเบี้ยเรียกทรัพย์รุ่นสม
ชมพู่
หรือเบี้ยแก้นะของพระเดช
ชมพู่หวานปะ
พ่อ จะมอบให้นะ
จ้ามีน้ำปลา
ชิมน้ำปลาหวานพี่น้อง
มันแซ่บไปเลยเอา
ได้จ้ะ
ได้ชิมเลยนะครับผม
เอาเลย
ชิมน้ำปลาหวาน
เอาเป็นอะไร เผาหนึ่งเอาเป็นกระปุกละห้าสิบหรือเอาเล็กๆถ้าถ้าห้าสิบ
น้ำปลาแล้วแซ่บปะ
อันนี้จะเป็นแบบเผาอันนี้จะเป็นลูก เอาเอาใส่
เดี๋ยวกระปุกหนึ่งครับน้ำปลาหวาน
ได้ค่ะ
ครับพี่น้อง เข้ากันครับ
เผานี่เน้นออกหวานไหมคะหรือไม่หวาน ถ้าอันนี้จะเป็นเผาไข่เค็มจะเป็นสามรสถ้าเผาป่าก็จะเผ็ดเปรี้ยวถ้าตาแดงก็จะเน้นเผ็ด เอาเอาเผาป่านะ กลางๆถ้าเผ็ด
มะม่วงสดๆครับ
ได้จ้าแถมโชคอนันต์ให้พี่กับไปลูกนึง
ก็แถมไปแล้วไง
แถมแล้วนะได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูให้นะสักครู่นะ หน่อไม้ต้มไม่เอานะจ๊ะ ถุงใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวพี่ไป ค่ะ
แกงหน่อไม้ก็ม
หน่อไม้ต้มคีรึ่งโลห้าสิบบาทจ้า
<laughs>
น้อยๆหนูก็ขาย
ผักสดๆพี่น้อง
ถุงละอันนั้นถุงละห้าสิบค่ะถุงเล็กยี่สิบสามถุงห้าสิบขอบคุณครับ
นะครับ ซื้อบักหุ่งไปตำครับ
ค่ะอันนั้นหกสิบบาทครึ่งโล เล็กยี่สิบ
นะครับ กับมะม่วงแก้วขมิ้น
ของพี่เอา
เอา
แล้วก็
เอาเล็กเอาใหญ่เอาเล็กเอาเล็กนะ
ถั่วพู
ใส่ด้วยกันนี่ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูช้อนนี้ให้ เอาดีเลือกกันเลยนะแล้วแต่ชอบเลย
เดี๋ยวชิมชมพู่พี่น้อง <laughs> ชิมลูกให้อารมณ์คำๆเนี่ย
เผาหวานมีเผากุ้ง
เอากันลองซิมยังสีกันมันหวานก็ได้เอา
นี่ลูกคำนี่ เดี๋ยวชิมชมพู่พี่น้อง
เลือกเลย
ชิมเป็นหน่วยเลยเหรอ
ชมพู่จากสวนโดยตรง
ครับ
แวะเวียนกันมานะวันนี้
จากสวนเราบอก
ชิมชมพู่จากสวน
ทำบุญกันมาหลายที่
จากสวนเลย
หวานนะ
สร้าง
นะคะของ
ครับพี่น้อง
ความดีกันมาหลายจุดนะสุดท้าย
จากสวนเลย เพิ่งเก็บได้สองวัน
นะก่อนจะไปก็จะกลับนะ
ไม่ใช่เนี่ยของบ้านแล้วก็มาส่งเลยไม่ได้รับตลาดไง
ก็มาเสริมนะมาเติมมาต่อ
หวานอยู่
กุศล
ชมพู่โลเท่าไหร่
ชมพู่โลละสี่สิบบาทชมพู่อ๋อชมพู่โลสามคิดห้าสิบบาทแถมให้ลูกหนึ่งนะหยิบเอา
ไอ้ไอ้นี่ด้วย
อันนี้แจ่วเบาเอ้ยแจ่วบองอันนี้เอาดิ
แก้วเบา
มานะฮะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวดูแกะ
อย่างน้อยนะเราก็ยัง
เอา
นี่พี่น้องแก้วบอง
ได้มีส่วนร่วมนะฮะ
อันที่หนูชิมนี้ให้ปะ
อย่างน้อยเราก็ยังได้มีส่วนร่วมก็เชิญนะฮะ
ชิมได้เด้อพี่น้องนี่ ชิมได้ครับ
ก็ทำกันได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
<laughs> แม่ค้าให้ชิมทุกอย่าง
ที่เอาแบบผัดด้วยปะ
จะมากจะน้อยจะร้อยจะบาทนะ
เอาแบบปลาร้าผัดด้วยไหมหรือเอา
อันที่หนูชิมอ่ะ
อ๋ออันนี้
เราก็ทำกันได้
อันเนี้ย
ถ้าทำหนึ่งร้อยบาทนะฮะรับทันที
อ่ะมันคนละคนละอย่างเห
ของมือนะฮะ หลวง
จ๋า
รอ
พ่อ
อ๋อกระแจ่วบองเหรอแจ่วบอง
นี่ครับกบ กบย่าง วันนี้เราเดินตลาด เดินตลาดพี่น้อง กาแฟน่ะดิ เออ กาแฟหน่อย เริ่มรู้สึกจะง่วง
ปกติมันนอนไม่ตื่น
ปลาทะเลปลา มีไหมข้างนอกอ่ะ นี่ครับพี่น้องโอ้เขียวเสวย เป็นตลาดภายในวัดเจดีย์หอยนะครับ
มะนาวยังมันอยู่บ้านนี่ ฮะ พริกมะนาวเหลือไหม
ไม่รู้อ่ะพริกหมดแล้วมั้ง
เอาตัวเอง
พริกนี่ได้ไอ้นั่นอ่ะของไอ้ ไอ้นั่นเอามา
นาฬิกา
เออหน่วยใหญ่อ่ะ
เออแล้วหมดยัง
อย่างที่หน่วยใหญ่อ่ะ แต่ไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ ครับเป็นตลาดชาวบ้านครับ
เรื่อง
ชาวบ้านเอามาขายกันครับ
อยากได้เสื้อขาว
เป็นของสด ตลาดของสด เสือชาวเหนือ แต่ตอนนี้ต้องหากาแฟครับ หากาแฟกิน <laughs> ขนมบ้าบิน
นี่ไงมีคนละครึ่งด้วย
เอาไหม
มีหมดนะจ๊ะเราชนะก็มีค่ะ
เราชนะ
ประชารัฐก็มีนะจ๊ะ
ดูขนม
ขายยังไงอะคะ
ขนมบ้าบิน
สามสิบ สตาร์ทที่สามสิบค่ะจะเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องสามสิบขึ้นไปค่ะ
เอาห้าสิบ
ได้ค่ะ
นะครับของฝากจากวัดเจดีย์หอยนะครับ
เอาเรา เราชนะไม่ของฝากเราจะกินนี่แหละ
<laughs>
ขนมฝากได้นะรับรองอร่อยใครกินก็ต้องอร่อย
ได้ยังคะแม่ค้า ขึ้นรถมันก็หมดแล้ว
ได้ดีละค่ะอยู่
ระบบลงไปถ่ายแอปเลยเลย ไกลไม่ได้รับคนละครึ่งเลย
สาหร่ายจ้า
อืมต้นหอม เข้าหารถอะไรปะ
แค่นี้อยากซื้อ
ไปมั้ยเข้าหารถอะไร
เราน่าจะได้ออกไปงานเรื่องหน่อยสิไป
ฮะ
ไปงานออกไปบ้าง ไปกระถางข้างนอก ขึ้นมาเข้าไปรถไว้หรอปะ
ไม่รู้
นี่ไง
นี่ไงกาแฟเจอแล้ว
จ้า
เอากาแฟไม่หวานครับ
หนูขายมาแปดปีแล้วนะเจอแล้วเหรอ เพิ่งเจอวันนี้วันแรกเหรอคะ
เจอวันนี้แปดปี
<laughs> เพิ่งมา
ดีใจจัง
เดิน
แปดปีเพิ่ง
เลยอ่ะ
เดิน
หาเจอ
เหรอคะ
เดิน
โอเคตกลงไหมคะผิดหรือ
เดิน
ร้านเล็กกว่าอยู่ใช่ไหมคะโอเคขอโทษค่ะที่ปรับปรุงเนาะให้มันสะดุดตามากกว่านี้
ครับผม เดินมาด้วยหากาแฟ
ค่ะ กาแฟนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับผมไม่ไม่ไม่หวานนะครับผม
ไม่หวานเนาะ
นะครับพี่น้องกาแฟ พอเลยครับผม ยังไง เลย
ไม่เอาอะไร
อะไรอยากกินฮะ
ไม่มีอะไรแล้วมีแต่เสื้อผ้า
นี่อะไรล่ะ ไปกลับแล้วเราไป กาแฟอะไรก็ได้ละ กล้องหน้ารถ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เส้นนี้กันนะครับเนาะ
ปลาแดกสับ
ซื้อของเรียบร้อยแล้วครับ
มะม่วง
นี่ครับบักม่วงบักฮุงผักครับใบตำเยอะบ้าน
มันเสดิร์ดแล้วมันแตกเลย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับผม
ไปตั้งตัด ต้องประคองเนี้ยไว้